สวัสดีครับณโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
มาจากไหนเนาะ
มาจากเพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์มีช่องชื่ออะไรนะ
มีช่องชื่อเดชสองชั้น JO2 ครับ
เดชสองชั้น
JO2
อ่ะ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากพี่น้องเข้าไปกด Subscribe ให้แน่ นะครับผมวันนี้จวดจัดเลยเชิญเลยครับกำลังสนุกเลยถ่ายคลิป
ผม
วันกรุ๊ปเลย ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
นี่แดนเซอร์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่คือเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอลังการมากครับ กำลังเตรียมตัว ทำเวทีเพื่อจะซ้อมเปิดฤดูกาลหน้าครับ ฝั่งนี้คือกำลังจะทำฉากใหม่นะครับ ซึ่งดูแล้วน่าจะสวยงามนะครับ ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เวทีใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
พูดไปว่าอะไรบอก
ลากกันนี่แม่ ตอนนี้แดนเซอร์กำลังขยับรังตัวเองนะครับ เพื่อหาที่ซ้อมนะครับ นี่คือเหล่าบรรดาแดนเซอร์ นี่ครับคนกางเต็นท์น้องอุ๋งอิ๋ง ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ